ที่กังวลกันหนักๆเลยเนี่ยก็คือกลิ่นจิ๋มก็จะแบบได้ยินมุกมากลิ่นเหมือนปลาเค็มกลิ่นแบบ
ฮานามิ
เออฮานามิ
มุ้ยพูดชื่อแบรนด์ได้ปะข้าวเกรียบกุ้ง
ปลาหมึก <laughs> ถ้ากลิ่นเป็นแบบนั้นจริงอะไปหาหมออันนี้ซีเรียสก็คือมันไม่ใช่กลิ่นที่ปกติแล้ว
เออ
ถ้าเกิดว่าเรายิ่งล้อเขาอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้สุขภาพของคนที่อยู่รอบตัวเราอะแย่ลงเพราะมันจะกลายเป็นว่าเขาอายแล้วเขาก็จะไม่กล้าไปหาหมอเขาจะไม่กล้าแก้ปัญหานั้นเขาจะแค่แบบโอเคกลบกลิ่นเพราะเขาคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งปกติ
อืม อืม
ที่แค่โดนล้อเฉยๆแล้วก็แก้ได้โดยการฉีดน้ำหอมหรืออะไรเงี้ยเออซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันทำให้ระคายเคืองมากขึ้น
เออนั่นสิ
แล้วก็ถ้าเป็นกลิ่นแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีการติดเชื้ออยู่แล้วซึ่งการไปรบกวนมันเพิ่มก็อาจจะทำให้ติดเชื้อเพิ่ม
อืม
แล้วมันก็จะยิ่งไปกันใหญ่
แต่เราเข้าใจถูกป่าวว่าเหมือนถ้าตามธรรมชาติแล้วมันจะมีกลิ่นนิดนึงหรือเปล่าหรือมันไม่ควรมีเลย
นิดนึงค่ะแต่ว่าก็จะเป็นกลิ่นที่แบบต้องเอาหน้าไปซุกถึงจะได้กลิ่น
อืม